แต่ถ้าเมื่อไหร่ภายในสีเงาฉ่ำสวยเหมือนข้างนอกปุ๊บ
ไม่ใช่แล้วงั้นนะ
มีพ่นใหม่แน่นอน
โอเคมาแล้วฮะรถเข้าใหม่ของเราวันนี้
มา ใช่เข้าใหม่2ลำมีเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับผมแล้วก็มีเจ้า MG5 อันนี้เลยใหม่ๆนะ
D5 นี่นะฮะ
เปิดกระจกก่อน
A few moments later.
ไปให้น้องไปพร้อมกันเลยนะก็ตอนแรกเรากำลังจะไปถ่ายเน็ตกันพอดีเลยอันนี้เพิ่งถ่ายเสร็จเข้ามานะครับ ก็กำลังคันนี้จะลองเอาไปถ่ายเน็ตลิ้นพันลิ้นเป็นไรเนี่ย
เออ
ช่วยตบหน่อย ล้อเล่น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 
เฮ้ย แม่เปิดโอกาสอย่างนี้ยิ้มเลยเมื่อกี้โทษที
มาขึ้นมาเลยเธอนี้เราก็อยู่กันที่อิสดาพูดตรงๆเราอยู่อิสดาเพราะว่าอะไรมันก็เลยพอรู้กันอ่ะ
คันนี้เมื่อกี้น้องเพิ่งถ่ายนะครับนี่น้องเพิ่งถ่าย
ก็คือน้องเพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จ
ถ่ายรูปลงขาย
น้องเพิ่งถ่าย อ๋อโทษที
จะไปถ่ายทำอะไรน้องไม่ได้ป่วยนะ
อันนี้เราก็นะมาลองไปในตัวเลยเนาะ
ลองวิ่งสักแป๊บนึง
พี่โอ๊ตเดี๋ยวก่อนนะ
ยังไงฮะยังไง
รู้สึกขัดตึงๆมากเลยไม่80,000 โลเองฮัลโหล
อันนี้เกียร์ตาลาลาเนาะ
เกียร์ตาลาล่าเกียร์สอง
โอ้โหตึงเปี้ย
เนี่ยนะ
เอาเรื่อง
ไม่ฟิต ตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าคนเขาออกมาเนี่ยเขาอย่างนี้แหละนี่เห็นไหมดูขนาดคุณตำรวจก็ยังไม่มองเลยนี่เบนซ์ด้วยโอเค
ครับผม ตำรวจนะฮะ
ไปก่อนเลยครับคุณพี่
ไปนะไปซะ
ผมอยู่ในการทำคลิปอยู่ผมด่าไม่ได้นะครับไอ้กล้วย
นะครับผม มา
เอาเรื่องรถกันได้แล้ว
เข้าเรื่องรถครับผมไปครับ นะฮะ
คันนี้เอาจริงช่วงล่างยังตึงๆเลยไหมถูกไหมไม่80,000 โลฮัลโหล
สิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้ก็คือแอร์เย็นมาก
ใช่
แอร์เย็นมากจริง
และกลิ่น
กลิ่นดีมากครับ
ใช่ครับกลิ่นไม่มีองค์ไม่มีอับปกติพวกรถกระบะจะเจอพวกเจอแทบจะ8
นะ
ใน 10แล้วกันกับใช้คำนี้นะไอ้พวกกลิ่นบุหรี่กลิ่นอะไรพวกเนี้ยมันจะฝังอยู่ในพวกแอร์สมัยนี้อาจจะไม่ได้กลิ่นบุหรี่แล้วมันอาจจะเป็นกลิ่นพวก
ครับผม
pod ใช่ไหม
พอร์ตครับ
พวก pod ถ้าเวลามันฝังแอร์เขาเนี่ยกลิ่นพอมันฝังนานๆปุ๊บเนี่ยมันเหนียวนะเว้ยเคยล้างแอร์กันออกมาใช่ไหมกลิ่นมันจะอมเปรี้ยว
ใช่ครับ เรียกว่ามัน pod อะต่อให้เป็นไฟฟ้าน่ะมันก็เป็นนิโคตินอะ
ใช่มันก็คือไอ้น้ำถ้ามันเกาะตัวรวมกันเยอะๆมันก็ทำให้มัน
นะเออ เหนียว
เหนียวใช่
หนืด
แล้วกลิ่นมันจะอมเปรี้ยว
ครับ
แต่นี้ไม่มีเลยใสๆ clean เลย
ครับผม
นะครับประมาณนี้จอดประมาณนี้แล้วกันนะพี่โอนเนาะ
โอเค
จอดใต้ต้นไม้ใหญ่ครับผมนะทางเข้าไอ้นี่อ๋อบด
ลูกค้ารู้หรือยังว่าเราอยู่ในอะไร
ว่า อยู่ในIsuzu D-Max 4ตะปู
ยังไม่มีพารา
ยังไม่มีนี่กำลังจะมาถ่ายขายนี่น้องเพิ่งถ่ายไป
ใช่
น้องเพิ่งถ่ายไปแต่ยังไม่มีราคานะเรามาดูสภาพกันก่อนละกันอ่ะคันนี้ได้อะไรบ้างก็มาดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมคันนี้ก็ได้พวงมาลัย3ก้านของทาง
ครับผม ครับผม
Isuzu เลยโลโก้ฉ่ำๆพวงมาลัยเป็น multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงและไมล์เพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะจอเดิม touch screen ได้นะครับผมนะนี่ก็อันแน่ปกติไอ้ตรงนี้จะดื้อมากเลยนะคนขับ
เปิดได้
Isuzu เขาจะรู้กันใช่ไหม
ใช่มันจะล้าอ่อนแรง
ใช่อันนี้แตะเบาๆ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เอานี่ออกก่อน
อ๋อ
โอเคจะได้
จุ่มน้ำปลาเชง
ก็เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์มาทางชีวิตเรา
เนี่ยเห็นแล้วไอ้พวกคนแรงๆไม่ค่อยออกใช่ไหมเห็นนะ
อันนี้โอเคเลยนะ
ใช่นี่กดเบา
ทุกทีมันล้าอ่อนแรงนะแล้วมันจะเปิดไม่ขึ้น
ๆบ่งบอกว่าเนี่ยสภาพดีหนึ่งเลยไม่เคยจอดตากแดดนะครับไม่เคยกงไม่เคยกรอบแอร์เย็นอยู่นะครับผมที่เปิดแค่เบอร์2มันหนาว
นี่อันนี้ใช้ได้เลย หนาวจริง
แอร์แรงมากด้านล่างมีอะไรนี่เอ่ยพี่โอ๊ตดูซิแหวกแกะได้ไหมเล็บก็ไม่มีต้องตัดไป USB นะครับผมแล้วก็มีเบ้าสล็อตให้ทั้งหมด3สล็อตนะครับเผื่อใครจะไปติดในส่วนของพวกเครื่องเสียงเพิ่มเติมเนาะ
USB-A อืม
แล้วก็มี power outlet ให้เกียร์6 speed เรียบร้อยมีกล้องมองหลังปะไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ ต้องนะ
ปึ๊บปึ๊บ
โอเค
ทำงานได้ปกติ
เจ้าของมีติดตั้งไอ้นี่มาให้นะครับผมกล้องมองหลังลืมบอกไปตรงนี้ก็มี AUX USB ด้วยนะเล็บผมไม่มีเนาะ นี่นะมีมาให้เห็นไหมเบ้านี้
ครับผม
ใช้งานได้ใช้งานได้เล็บไม่มีลำบากเนาะอย่างว่าเนาะคนเรารักครอบครัวมันก็ถอดเขี้ยวเล็บเป็นธรรมดา
ให้มันจริงเหรอว่านะ
<laughs> ไปดูรถต่อไม่งั้นเดี๋ยวบ้านไหม้แน่
เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะอย่าให้กูอดใจไม่ไหวนะ
อ่ะ มาต่อนะ D-Max รถกระบะยกสูงคันนี้มีที่พักแขนให้เป็น soft touch หนังนิ่มๆเลยนี่
ครับ
นั่งสบายๆองศาดีดีว่ะเอ้ยจริงๆนะผมลองเท้าแล้วทิ้งน้ำหนักดูมันไม่รู้สึกถึงพลาสติกตัว
ดีปะ
hard case เลยนะมันรู้สึกว่าเป็นหนังนิ่มๆเลยนะครับผมนะ
มันมีความนุ่ม
ใช่นุ่มนุ่มจริงอันนี้พูดจริงๆเลยและเบาะอันนี้หุ้มมาให้ใหม่ทุกที่นั่งเลยนะทำลายสีตะมุตะมีมากเลยนะจะเป็นออกสีอิฐสีอิฐนมแล้วกันอันนี้สีเหมือนนมนะอันนี้สีเหมือนอิฐสวยเบาะตึงๆฮะ
ครับผม ครับ เออ น่ารักไปปะวะ มันสีมันน่ารักไปปะวะ
สีมันไม่เข้ากับตัวรถอะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องสภาพใหม่ใช้งานได้ยาวๆเรียกว่าไม่ต้องไปหุ้มใหม่แล้วกัน
ดี ถือว่าดี ครับ
แสดงว่าเบาะเก่านี่คือไม่ค่อยตอบโจทย์เขานะอาจจะแบบชอบอยากได้ความสวยงามหน่อยเมียก็เมียแน่นอนเมียมันอยากได้สีนี้ใช่ไหม
ผู้ชายอย่างเราไม่มีหรอก
โอเคเข้าใจอ่ะต่อครับลูกค้า <laughs> คันนี้แอร์แบ็กข้างหน้านะครับผมตรงนี้จะเป็น soft touch
ครับ
จริงไม่ใช่ hard นะเป็น soft นะพี่ฮัลโหลเห็นไหม
เออว่ะจริงว่ะ
เป็นหนังนุ่มๆเลยปกติจะเจอ hard ถูกไหมเป็นดุนๆ
คือยังไงกลัวแบบว่าเวลาเบรกหนักแล้วหัวโขกโป๊ะ
ใช่
อืม
แต่ยังไงโคไปเจ็บไหมเหมือนเดิมแต่แค่ไม่ตุยเพราะปกติถ้ามันเป็นพลาสติกเป็นของแข็งเป็น
อืม
hard case เนี่ยถ้ามันแตกมาปุ๊บมันอาจจะเสียบเข้าจุดสำคัญอันตรายได้เวลาเกิดเหตุแต่นี้เป็น
ครับ
soft touch มันก็จะนิ่มๆ soft ได้เป็นระดับหนึ่งอย่างน้อยๆมันไม่แทงเราอะว่างั้นเถอะ
อืม อืมอืมอืม
นั่นคือข้อดีของเขานะและเก๊ะข้างบนข้างล่างแยกโซนเรียบร้อยนะครับผมนะเขาอาจจะวางพวกโทรศัพท์ข้างล่างอาจจะเป็นวางพวกสมุดเขาเรียกไงนะ
อืมก็ดีนะ เล่มเอกสาร
เอกสารรถคู่มือประกันก็ว่ากันไปนะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำหน้านี่ไม่มีตรงไม่มีแตกปรับได้2สล็อตนะครับผม
ก็ว่ากันไป อืม
โอเคปะมังนี้ละกันนะ
ดีฮะดีดี
และคันนี้ก็เป็นบ่อนี้ด้วยครับผมนะไฟฟ้าก็บ้าแล้ว
เมื่อแล้วก็ทำเสมือนเลยเมื่อกี้
<laughs> เป็นบ่อธรรมดานี่แหละ
<laughs>
นะสวยงาม
ยังไง
พี่โค้ช soft touch เป็นหนังนี่ว่ะ
ใช่
ตอนแรกผมนึกว่า hard case เว้ย
พี่ก็เท้าไปก็ลืมบอกเนี่ย
นิ่มๆใช่ไหม
นิ่ม
แล้วตัวนี้เห็นไหมไอตัว Black Gloss เนี่ยมันมีเขียนว่า Stealth ด้วยพี่ตัว Stealth นี่ตัวนี้
ๆว้าวก็ถึงว่าทำไม
ถึงว่าล่ะ
option เยอะจังวะ
ใช่ไหมใช่ไหมก็ไอ้ Stealth อ่ะนะ
เรียกว่าเรารีวิวเนี่ยรู้ไปพร้อมๆกับผู้ชมเลย
ใช่คือเห็นรถมันจอดเอาถ่ายเข้าใหม่ใช่ไหมลุยเลยเป็นไงเดียวพอไหมครับ
ลุยเลย นะ
เลี้ยวพอไหมครับไม่มีมันตั้งตรงนั่งเตรียมนั่งทำกันบ้างเลยนะโดนหน้างานตลอดแล้วดูดิพลาสติกเดิมเนี่ยบาร์โค้ดเดิมนี่อันนี้ก็เหมือนกันของเดิมตั้งแต่ไอออกมาจากป้ายแดงเลยนะ
ครับผม อ่า
ของไฟใช้งานได้อันนี้ที่ใส่แว่นตานะครับผมนะและเจ้าของเก่ามีเดินสายมาให้นี่เห็นนะเพราะว่าเขาสายเสมอไม่ใช่สายนี่คือตัวติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกกล้องหน้ารถนะก็คือเสียบสายปุ๊บใช้ได้เลย
ครับ อืม กล้องหน้ารถ ครับ
นะไม่ต้องเดินสายแล้วเดินมาให้เรียบร้อยนะครับผมโอเค ประมาณนี้เฮ้ยติดอะไรมาให้อีกนี่เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนะพี่โอ๊ต
ยังไง
อันนี้แม่งคือพรมนี่ ลายแม่งเหมือนกับไอ้นี่เลยไอ้ที่อาม่าไปตลาดแล้วจ่ายอะไรกับตะกร้า
ตะกร้าใส่ผักผลไม้
ใส่ไอ้ตะกร้าสารอะ ผิวสัมผัสโคตรเหมือนเลยว่ะ
โอ้เสียตรงนี้แหละวัสดุเขาออกจะดีเขามีแบบตีนตุ๊กแกแปะเสียตรงเนี้ย
โอเคไม่ลาย เฮ้ยสวยสวยอะสวยสวย
ก็ถือว่าเขาเรียกคุมโทนแล้วกัน
อาคุมโทนใช่
น่าจะแบบว่าชอบสีครีมไงพอสีครีมก็เนี่ยทุกอย่างเลยก็เป็นครีมไปหมด
ผมไม่ชอบเมียเขาชอบ
กับเมียเขานั่นแหละอะ
เออ
เมียเขา
ปวดจะปวด
กูว่าหลังจาก on air ไปนะมาหน้าเต็นท์เชื่อป่ะเมียเขานะ
ถ้ามีลูกค้าทักมา feel นี้บอกด้วยนะจะได้หยุด
ครับผม
<laughs> มาดูเบาะหลังกันหน่อยนะ
นะฮะ
วันนี้เป็นตัว Stealth เฉยเลยเหรอมาด้านหลังนะครับผมตัวผมสูง1.73 เมตรนะครับผมด้านเหลือก็ประมาณกำปั้นครึ่งนี้เลื่อนมาเลยเสาบีมาหน่อยหนึ่งก็ยังไม่ติดนะเฮ้ยพี่โอ๊ต
โอ้ติดกระบ้าแล้วฮะยังไงฮะ
มีลำโพงตำแหน่งตรงนี้ด้วยวะ
Live Surround Sound ครับผมของ
กระบะเนี่ยนะ
Isuzu
โห
Live Surround Sound
อย่างนี้เรียกว่าเสียงก็กังวาน surround เลยสิ
กล้องเลย
ดีเนาะกระจกวิสัยทัศน์ตอนยาวด้วยไม่นั่งกลัวเมารถตรงนี้มีอะไรอีกดูซิไม่มีเล็บเอามีนะอยู่
นะครับ
USB 1รูแล้วด้านล่างน่าจะเป็นที่วางแก้ว
ก็ยังจะซ่อนมาให้อีก
เป็นไง ใช่แล้วนะตรงนี้ก็เป็นที่พักแขนปกติ
ตึงชิบเป่ง
ดูดิใหม่ๆเนี่ยดูดิอ่ะให้ดูนี่มันเขาอันนี้มาเห็นไหม
ตรงรุ่นเข้ารูป
ไม่มีฟงไม่มีฝุ่นเห็นไหมดูความใหม่ให้ดูความใหม่พักแขนก็ได้ไม่ตกไหลไม่ยกนั่งเดินทางไกลก็สบายนะครับผมนะสภาพโดยรวมใหม่จริงๆสวยว่ะมีแครี่บอยให้ด้วยเหรอไปดูกันหน่อยไหม
เจ๋งเลย ดีอะ ดีฮะ
อุ้ยกล้องหลัง built-in ว่ะเธอกันชนหลังก็ได้นี่อึ๊บ
อันนี้ของอะไรเนี่ย
สามมิตร
สามมิตร
ออกเสียงถูกป่าวะสามมิตรสามมิตร
สามมิตรสามมิตรถูกแล้ว
ทำไมมีแค่สามอะบิ๊กแดนบีมีอ่ะโอเคขอโทษที
ชื่อ SMM
S อะไรนะ
SMM
SMM
สามมิตร
เมื่อกี้ผมนึกไป MSN
อ๋อ
ไอ้แก่
นะฮะแก่จัดเลย
เอาดูตัวแล้วกันต่อพี่โอ๊ต
ครับผม
นะไอตัวหลังคานี่ก็จะขนของได้ไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะครับแต่ถ้ามันก็ไม่ควรเป็นคนนั่งนะถ้าพูดตรงๆแต่ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แต่ระยะไกลไม่ควรครับผมเดี๋ยวโดนจ่าเล่นเอา
อย่าดีกว่า
ใช่เพราะ
นะฮะหายใจไม่ออก
แล้วทำไมผมถึงบอกว่าคนสามารถนั่งเล่นนั่งได้เพราะว่ามันมีตัวเปิดกระจกทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านหน้าคือทำให้มันมีออกซิเจนเข้ามา
อ๋อโอเค
ประมาณนี้นะครับผม
แต่ก็ร้อนอยู่ดีนะครับ
ร้อนครับผมร้อนแน่นอน
ไม่เหมาะ
นะนี่มีแผ่นพยงพยางให้ด้วยก็อย่างว่านะแล้วเขาใช้น่าจะดูจากทรงก็น่าจะเป็น feel ครับใช้ในครอบครัวไม่ได้คนของอะไรหรอกนะ
วิ่งไปแบบต่างจังหวัดบ้างอะไรเงี้ยวิ่งระยะไกลขนของย้ายบ้านอะไรอย่างงี้ยังไง
อุ้ยลงง่ายกันเลยเหรอปิดเบาๆเองนะดูนะ
ปึ้มเข้าล็อกแล้ว
เฮ้ยดีนะดีนะดีอยู่นะ
นะครับดีเหมือนกัน
สวยงามดูห้องเครื่องหน่อยไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
ไปฮะจัดไป
ผม ด้นขนาดนี้แล้วมาเปิดฝาห้องเครื่องกลางรีฝา
เปิดกระโปรง
เปิดกระโปรง
รถ
อ๋อโทษทีปวดจะปวด
จริง วันนี้เจอกับอะไรก็ไม่รู้รีวิวก็รีวิวนะ
เอาอุ้ยอันนี้ได้เครื่อง1,900นะครับผมนะ
ครับผม
ห้องเครื่องแห้งๆเลยอันนี้เป็นพลาสติกเป็นยางไม่มีกรอบนะครับผมนะ mark เดิมจากทรงจากศูนย์อยู่ครบเพจเดิมอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมนะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับนะครับผมนะติ๊กเกอร์เดิมห้องเครื่องภายในสีก็จะเป็นด้านๆหน่อยนะครับ
นะฮะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ภายในสีเงาฉ่ำสวยเหมือนข้างนอกปุ๊บ
ไม่ใช่แล้วงั้นนะ
พ่นใหม่แน่นอน
<laughs> ไม่ใช่แล้วงั้น
<laughs> พ่นใหม่แน่นอนนะครับผมนะสังเกตได้ครับผมนะจากช่องไฟเนี่ยซ้ายขวาเสมอกันนะ
นะฮะ ครับ
สวยงามและหน้านี้ไม่ได้เชนเรียบร้อยไฟเป็น
สวยนะ
LED หลอดโปรเจคเตอร์สเกิร์ตรอบคันตัดบอกมีให้ แม็กลายใหม่ของทาง Isuzu ครับผมนะส่วนยางนี่ลองยางยังเหลือๆครับผมนะจิกไปยังลงๆอยู่เลยใช้กันต่อได้ยาวๆนะครับอ่ะคันนี้ Isuzu D-Max ยกสูงเครื่อง 1,900 ใครสนใจนะครับผมฝากไว้เลยที่ดรีมคาร์ by กฤษดานั่นเองบอกเลยนะว่ารถบ้านแท้ๆคันนี้ห้ามพลาดใครหาอยู่จัดแล้ววันนี้ผมกับพี่โอ๊ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ